สวัสดีครับ นี่คือผึ้งผสมพันธุ์ของไอ้ มะเขือเทศ ที่อิสราเอลนะครับเนี่ย นี่ครับเขาจะใช้ผึ้งพันธุ์นี้ครับ ผสมพันธุ์ใน มะเขือเทศครับ เนี่ย ปกติไอ้เขาจะใช้คน เคาะดอกให้มันผสมพันธุ์กันนะแต่ว่า ทางอิสราเอลเขาใช้ผึ้งดีกว่าครับ คือถ้าใช้คนไปผสมก็จะไม่ไหวนะครับเนาะมันเยอะมากเกินไปครับ เนี่ยครับ ผึ้ง นี่แหละครับ ลักษณะของเขาที่เขาผสมพันธุ์ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผึ้งเขาก็จะมาเกาะตรงเกสร เกสรเขาก็จะ ติด ขาผึ้งไปแล้วก็ไป ผสมเป็นดอกตัวเมีย จากตัวผู้ไปผสมดอกตัวเมียอีกทีนึงครับ นี่ครับลักษณะของเขาจะตอมประมาณนี้แหละครับ เขาจะมาตอมดอกเนี่ยครับ แต่ก็หาถ่ายยากมาก ครับ เขาจะตอมบอก เขาจะมาเกาะตามดอกก็เหมือนกับ ลักษณะก็จะเหมือนการเคาะใส่กันแหละครับ นี่ครับลักษณะเนี่ยครับเขาจะมาตอมอย่างเงี้ยครับ พอเขาตอมแล้วก็ มันก็ผสมกันแล้วตัวผู้กับตัวเมียเกสรผสม กันแล้วก็ พอเขาผสมเรียบร้อยแล้วก็ ก็เกิดเป็นลูกน้อยๆประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับ พอลูก ผสมแล้วลูกขนาดนี้ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยครับ ใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้ครับ ครับ พอลูกข้างล่างก็เริ่มสุก แดงขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้แหละครับ วงจรชีวิตของผึ้งก็ มีไว้ผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยครับเหมือนกับพันธุ์เมื่อกี้นี่แหละครับ ผสมพันธุ์แล้วก็ ข้างในนี่ข้างในผึ้งนี่เขาจะมี มีน้ำหวานมีอะไรไว้ให้ผึ้งกินนะครับผมเคยเปิดดูอยู่ แต่มันก็จะมีอายุไขเขาก็เอามาเติมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยส่วนมากผมเห็นเขาเอามาเติมเรื่อยๆอะครับ วันสองวันเขาก็เอามาเติมเรื่อยครับ แต่เนื่อง เนื่องจากเวลาถ่ายตอนผสมเกสรนี่มัน หาถ่ายยากนะครับเนาะบางทีมันเกาะแป๊บเดียวก็เขาก็ย้ายไปแล้วครับ ต้อง ให้ ผู้ชมฟังเอาแล้ว ฟังคำบรรยายจากคลิปแล้วก็ เอาก็แล้วกันนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ หากชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กด ติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ